อ่าอย่าเสียงลังลาย แม่น้องรอดเพิ่นโทรมาดิ่นมาหยังนำอยู่บ่
บ่นะ บ่ได้มาบ่ได้โทรบ่ได้หยังบ่ได้ข่าวหยัง
อื ม พี่น้องเอ้ยเนาะผู้น้ำคลองไหล อ่ากระยุดแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าพอหายใจอ่ามอนแน่จักหน้อยเนาะ ก็บ่ม่วนปานใดพี่น้องเอ้ยรถบ่เสียงกับผู้ เบรกหลังอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปเช็คได้มื้อนี้กันเนาะ ฮะพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ อ่าเข้ามาพบมาเจอกันกะในช่วงเวลาตอนเที่ยงพี่น้องเนาะ อยู่หน้าปากทาง สิเข้าไปหาทางน้องรอดก่อนพี่น้องอัปเดตอันน่ะเรื่องสมุนครัวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยกะห้างเฮิน อ่านานเลยพี่น้องยังบ่ทันไล่อยู่เนาะ อืมมื้อนี้ก็จะมาบอกทางอันน่ะน้องเพิ่นก่อน เพราะว่าบ่เสียงโทรไปทางหาทางอ้ายอันเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ว่า อ่าช่วงประมาณตอนเย็นบ่ซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แหละเนาะ อ่าเป็นมื้อหน้าเดี๋ยวบ่เสียงจะมามอบให้เนาะ มื้อนี้เข้าไปอัปเดตตามไทยบอกเพิ่น มื้อนี้ อ่าแล้วก็เพิ่มเติมเด้อพี่น้องเนาะบ่เสียงกับทางลุง แล้วก็ทางทีมงานเฮามื้ออื่นจะเดินทางขึ้นไปเหนือพุ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าไปอัปเดตเป็นเคสพี่น้องเอ้ยเป็นเคสช่วยเหลือเนาะ แต่ว่าถ้ามีอ่าเครื่องของแจกก็ ก็คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่มีก็จะเอาเป็นเคส ช่วยเหลือเบื้องต้นไปเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกรอบนึงว่ามีไผแน่เนาะแต่แจ้งมาก็ว่าน่าจะมีน้ำกันสี่คน อ่าทางบ่เสียงแล้วก็ทางลุง อ่าบ่บุญแล้วก็ทางบ่ยาวนำเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดคุยน้ำกันอีกรอบนึงว่าไปจะเดินทางไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเนาะพูละย่างเข้าไปพูประมาณกิโลนึง โอ้มากับแม่น้องเปลวพี่น้องเอ้ยพอดีมาแต่ตลาดเนาะ อ่ามาแต่ตลาดซื้อในอยู่ในกินอ่าทางพ่อตาก็อยู่ในรถพุ่นได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเบิ่งงานเนาะ เดี๋ยวบ่เชียงเอา นมออกไปให้เพิ่นก่อน
ทางพ่อตากัน ดี ไปตลาดต้องการมื้อนี้เนาะจักเพิ่นไล่หยังมื้อนี้เฮ้ยพี่น้อง ไล่ไล่กระเป๋า
ได้กระเป๋าไหมบ่
เลย
<laughs>
เนาะ
เลยอ่ะมาทุกคนเสียงคือ
ได้แต่กระเป๋าผ้าครับ ถุงปลาแดก
ของปลาแรก
กับบักนาว
ของนาว
อืม
เลยไปซะ
ไปเนาะเดี๋ยวอันให้ทั้งพ่อเพิ่นถ่ายอยู่นี่ก่อน
เลย
เดี๋ยวออกมาก่อนพี่น้องเอ้ยไปอัปเดตตามท้ายเพิ่นก่อนเนาะ อืม ฟ้าดูเนาะ ผู้ ตึกอยู่เนาะนี่ ออกมาตลาดไปหน่อยกลับมาก็เที่ยงพอดี อ่า หลานสาวน้อยสองคนก็เข้าโรงเรียนพี่น้อย
เพิ่นบ่มานำ
<laughs> เพิ่นบ่มานำมื้อนี้ อ่าบ่ไปโลดแม่เจ้ากับพ่อว่าซั่น เฮาสิไปโรงเรียน ไปกับเอื้อยว่าซั่นสองคน
มันจักความเด้ผู้น้อย
<laughs>
ทำเพิ่นบ่อยากไปคือบ่ไปโลด
แม่น อ่าถ้าอยากไปก็คือต้องไปให้ได้เด้ หมอน้อยนะ อ่าแต่ว่าถ้าบ่อยากไปนี่คือคือจบเลยบ่แบบว่า
บ่ได้เว้าหยังหลาย
บ่ได้เว้าหยังหลายนะแบบตัดสินใจง่าย <laughs> ป้า
ถ้าเพิ่นอยากไปยั่วจั่งใดก็สิมาละ
อืม
อยู่ในทางมันซ้อนกันดีแน่เนาะ
แม่น มีแต่รถจักรเที่ยวนี่นี่เนาะ
ทางช่วงนี้ก็ได้คือกัน
ไปบ่ได้นี่เนาะดินดักครับ อึบเออ อืม จักเป็นได้เนาะน้องเพิ่นอยู่อยู่บ่นี่บ่เสียงก็บ่ได้นัดหมายพี่น้องเอ้ย ครึ้มอยู่เด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พุ
มามื้อนี้นะฝน
อืมครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่
ก็ว่าสิตกฮอดเพลงนี้จักเนาะ
อืม ขึ้นเหนือรอบนี้ก็ทางบ่เสียงก็ อ่ายังบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าจะ อ่าแบบซื้อกระต้มขนมนี่แหละไปแจกจ่ายคือเก่าคือเดิมเนาะอาจจะบ่หลายปานใด อ่าแต่ว่าอยากเปลี่ยนแหวกแนว อ่าบ่อยากอยู่หม้องเก่าหั้นนะพี่น้องเอ้ยไปสลับบุญเวียนขึ้นไปเหนือน้ำเนาะ ไปจักมื้อสองมื้อก็คืออ่าคือเก่าหั้นแหละพี่น้องจังเดินทางลงมา เดี๋ยวบ่เสียงมื้อนี้สิเอารถเข้าไปเช็คก่อนมื้อนี้ก็ ไปเช็ค
ทางไกลต้องเช็กรถดีๆ
เช็คช่วงล่างอีกก่อนพี่น้องเพราะว่ารถนี่หนทางซุมื้อนะ ถนนหนทางนี่ป๊าด รู้สึกว่าเสียงมันดังพี่น้องเสียงเวลาเราเหยียบเบรกมัน มันหลังสะท้อนมาแบบว่า ปี๊ดแบบแสบๆนะแบบ อ่า
น่าสิว่าบ่ขายกัน
แต่ว่าเบิ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นกับอันกาบเบรก กาบเบรกมันพี่น้องช่วงเฮ็ด อ่าลงให้เว้นช่วงฤดูฝนตก จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะรถจักรก็คือกัน เสียงสิลังหะๆนะแบบแอะเนี่ยนะ
คล้ายๆแบบว่าบ่มีน้ำมันคือกันเนาะ
แม่นมัน
น้ำมัน หล่อลื่นค่ะ
แบบว่าขี้ตมมันติดเข้าไปในกาบเบรกกาบหยังเด้ มันดัง อู้เต่าเราก็เนาะดูแท้นี่ อ๋อ โอ้ ไก่เตอะพี่น้อย
ที่เป็นหมู่บ้านเพิ่นนะ
จักหน่อยก็เป็นมีเฮือนมีชานไปแล้วแถวนี้ ขยับขยาย โอ้ เย็นแท้ ไปลอยหมักเดือยแล้วจะเป็นยังอันนี้เนาะ
อยู่กับเพื่อนยังมาออกอยู่
อืม หมักเดือยออกพรรษาพุ่นนั้นจังสิพอต้มนี่ หมักเดือย ผู้หมักบวบกะ
อืมเทิงหัวติ
ปู้ทู่สิเอาไรบ่นี่
เทิงฟ้าพุ
มันก็ทุนแล้วยิงเอาแบบนี้เนาะหนังสิติ๊กใส่แล้วแหละโอ้ จนเปื่อย
มันมันสูงโพด
ป้าโถ่เบิ่งในน้ำนะ อืม ไปนี่แหละเป็นเอาฮะมา ฮอดแล้วบัดนี้เนาะนี่แหละทาง อืม เฮาละบาดนี่ อยู่บ่เนาะ อ่าอย่าเสียงดังหลาย
สบายสบายดี
<laughs> พี่น้อย
ทักทายสบายดี
อยู่อยู่บ่เนาะ คือนั่นแท้
โอ้เสียงดังคักแท้ตัวนี้
เงียบ อืมข่อยสิเว้านี่ยังบ่ได้ยินนี่ เจ้านี่
ว่านำเลย <laughs> ว่าหยัง คือมีปลาทูมาฝากเฮาแน่เลย
เนาะ เด้อเด้อ ไปซะพี่น้อยเนาะ เงียบก่อน โอ้ยเนาะ
มาถามได้ ว่ายังอยู่ในมือเลย
ขนมเจ้ากินบ่ได้ดอกอันนี้นะ <laughs> อ่ะพี่น้องเนาะก็ ก่อนอื่นเด้อพี่น้องเนาะหมู่เสียงเดินทางมานี่กะพี่น้อย อ่าเดินเรื่องเฮ็ดสมุนครัวให้ทางน้องรอดนี่แหละพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ อ่าเสร็จสิ้นหรอกพี่น้อยแต่ว่ามาแจ้งเพิ่มเติมเนาะ อ่าทางนี้ทางนั้นก็บ่เสียงพี่น้องเนาะ อ่าถ้าผิดพลาดประการใดเด้อต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะทางอ่า ผู้ใหญ่ใจดีพี่น้อยอาจจะช้าๆแน่พี่น้องเนาะใช้เวลาคือบ่เสียงแจ้งไปหั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะ โดยไปมานี่พี่น้องเนาะมาฮอดมาถึงนี่เข้าไปถามไทยเบิ่งเป็นที่ใดเนาะเพิ่นอยู่อยู่บ่ อืม อย่าได้อย่าเฮาเคยได้ ป้าไปทางใดนี่บาดนี่ ปาโช ใช่ ใต้ตามหัวนี่บ่
สาวหัวนี่แหละ
ผู้
หาปีกไม่มาถึงก็ นำคันให้จะกินตีนแล้ว
เบ้ย
น้ำคันเด้อนี่ มีบาดแผลนี่เรียบร้อยเด้อนี่
เรียบร้อยพุ่น กินไปได้มา
ปา
อะไรครับหมูมาเฮ้ย กินแน่นมาค่ะนี่
อืม ใช่ได้อยู่บ่ ใครดอกเจ้าใส่ส่วนสูงอยู่
แค่นี้นึง
<laughs> ติดกี่ตมน้อยหนึ่งเนาะ ป้านำคันลายเนาะเนาะ มันมีบาดแผลนี่เรียบร้อยได้นี่ โอ้ อะขออนุญาตก่อนล่างอันนี้ก่อนพี่น้องมัน อะไรหรอกนี่กะ ป้าดูเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ย เอ็ด ตารางอันนี้เราก็เปียกเบิดเลยอันนี้เนาะ
เพื่อนได้คน มันอยู่ไอ้ช่ำ
อื ม
เบ้ย น้องรอดบ่อยู่มื้อนี้
โดยฮะ
เพิ่นไปวันเกิดหมู่เพิ่นมื้อนี้
อ่าบ่อยู่ครับ
บ่อยู่ช่ำมื้อนี้
อืมไปวันเกิดบ่
มื้อแรก วันเกิดหมู่เพิ่นเพิ่นว่าไปกินกันแล้วจะค่อยไปแต่เช้า
โอ้โดยโดย อ่าบ่เป็นหยังซะเนาะมาแจ้งเรื่องเฮ็ดสำมะโนครัวน่ะว่ายังบ่ทันได้ออกมาอยู่
ทันได้แล้วติ
ได้แวะเข้ามามาแต่ตลาด
มาแต่ตลาด
อืม
เดี๋ยวเสร็จ เพิ่นไป
โอ้เฮาบ่ได้นั่งดอกบ่เป็นหยังดอก
ไปนางบ่
จังน้อยก็กลับแล้ว
เพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นว่าไปวันเกิดกันแล้วจะไปแต่ว่าเขามา
อืม
วันเกิดหมู่
เป็นวันเกิดหมู่คู่นะเนาะไป
ไปวันเกิดหมู่มื้อนี้เพิ่นเอาหมู่ไปไป
อ่า
เดี๋ยวบ่แดงเขา
ไปแต่เช้าเพิ่นบ่
เอาไปแต่เช้าพู้ เดี๋ยวบ่แดงเขากำจังไรเขาออกมาพู้
อืม เออ เนาะอยู่กับไผซะตัวนี้นะ
แล้วบ้าก็ไปไปซื้อนมให้ลูกไปตลาด
เออ
อยู่สองคนไว้ด้วย
อ้าดูเนาะสบายดีทั้งอัน
สบายดี
สิห้องแบบไรล่ะ
ห้องไผ่แล้วเนาะ
ห้อง
น้าไผ่
น้องไผ่เนาะ
น้าไผ่
อ๋อน้าไผ่
เออน้อง
น้าไผ่น้องรอดพี่น้องเอ้ย ป้าเนาะผู้ จักปีจักเดือนแล้วนี่
หาก็ได้หากันฮอดปี
บ่ล่ะ หึ
หาก็ฮอดปี สิบมื้อ
อ่ะมั่ม
เฮ็ดก็ได้ก็เนาะ
จำได้กับน้องนี่นี่เนาะ
เกิดเกิดน้ำหลังน้องเลยนี่บ่คือมาเกิดก่อนนะ
เออลาดิดกัน
นายดิดกันเนาะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงกันเนาะ
ลาดิดกัน หากระเฮียนยางนี่ล่ะหาก็ได้สองสามโยก
เอ อ ป้าปดึกแช่เนาะมา
เบิ่งแล้วบ่ได้ไปไหน
เฮ้ยอย่า
โอ้ยเนาะ
เพิ่นโตใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่แห้งเนาะ อ่ะเนาะโอเชียงเอานมมาฝากเด้อกับขนมขนม
สบายดี
อ่าทาง
ผมมกขอบใจละลายนะ
น้องรอดเพิ่นกับบ่อยู่ช่ำเนาะ
น้องน้อยเพิ่นบ่อยู่พุ่นนี่เพิ่นว่าไปวันเกิดก็ได้ไผไปแต่เช้า
อืม
เก่าอยู่ได้เนาะใหญ่งัวใหญ่คุ้ยเนาะมื้อนี้ไปก่อนมื้อนี้ไปไปอันไปกินวันเกิดหมู่ก่อนเพิ่นว่า
อืม เนอะ
หมู่ให้พาไป
อืม
ทวนใบมาโทษ
อืมก็บ่มีหยังดอกมีแต่แวะมาเยี่ยมมายามเพิ่มเติมนะเดี๋ยวมื้ออ่าแล้วเดี๋ยวเราสิมามอบอีกรอบหนึงสำมะโนครัวแล้วก็สิมีแจ้งรายละเอียดอีกรอบหนึงอืมอยู่นำกันกับลูกสองคนเนาะตอนนี้
อยู่ สองคน
อืม
คนนี้นะ
ดู ดึกเนาะอันนี้เนาะ อันทางน้าบ่าวนั่นไป ซื้อนม
ซื้อนมให้ลูกแน่กับอัน ไปซื้ออัน สั่งน่ะรถมันไปสั่งคุณว่าไป รถ
อืม
คือสั่งไปซื้อเครื่องรถอันนั้นมันมันเพมันพังไปแบบ
อืม อ่าทางอัน
ไม่ไป
แม่น้องรอดเพิ่นโทรมาดินมาหยังนำอยู่บ่
บ่นะ บ่ได้มาบ่ได้โทรบ่ได้หยังบ่ได้ข่าวหยัง
อื ม แสดงว่าที่เอาขอใบยกย้ายมื้อนั้นน่ะทางน้าบ่าวเพิ่นขอนำเอื้อยบ่
โทษมันแบบมันมีน้องผู้อยู่นี่น้องผู้อยู่เฮือนกับที่น่ะนะ
อืม
แบบโทรหาหมอนั่นแล่น ให้หมอนั่นแล่นมาไล่อยู่แล้วก็แล่น แบบถ่ายมามื้อนั่นน่ะ
นี่แต่ว่ามีคนอยู่พุทธเนาะฉะนั้น ยากอีกพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นก็แบบมีแบบอยู่เฮือนกับทีว่าชี่ซะเอาแต่งเมียมาเฮือนว่าชี่ซะ
อืม อื ม
แบบผู้ชายแบบพี่น้องมีแต่ผู้ชายแบบไปครอบครัวไปไปบ้านเอาเมียบ้านไปบ้านใด ผู้หนึงก็อยู่มหาไซ ผู้หนึงก็อยู่
อืม
หนองเห็นเดี๋ยวสิได้เอาแยกไปไปสิมันบ่มีผู้หญิง
โอ้ ไปต่างคนต่างไปเนาะ
วันนี้ไปพื้นแม่น้องรอดก็แบบ ไปน้ำพ่อแล้วก็แบบไปน้ำผัวกับไปน้ำบ้านไปกันไปต่างคนบ่ได้อยู่น้ำเพื่อนนะ อยู่
ตอนนี้เราอยู่บ้านบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้อยู่แล้วก็คือบ่เห็นบ่ได้ถามบ่ได้ข่าวบ่ได้ถามหยัง
หรือว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดอยู่ต่างแขวงต่างหยังแล้ว
แบบไปหารับจ้างรับหยังนี่นะ บ่อน บ่อนนั้นก็นะหั่น บ่ได้ไปสิมามาดินมาหยังก็บ่ได้
อื มเราก็บ่โทรมาถามลูกเต้าด้วยเนาะ ไอ้มิตรสมอยเลย
นี่บ่ได้หยังจะม้อยคือแบบคือบ่ขี้ฮอดลูกฮอดเต้าหยัง มันก็แบบดอดมันก็บ่ขึ้นฮอดได้บ่ได้ขึ้นอย่างเมื่อมันจะม้อยอยู่
อืม เอาง่ายๆซะกับหมอนี่ก็บ่บ่อยากหันหลังไปพุ่นน่ะนะเนาะ
เออ บ่อยาก
คือว่าพร้อมที่จะอยู่พี่แล้ว
ไม่แบบแบบอยู่ไปแบบเมื่อกะ
อืม
แม่กะพ่อหน้ากะฉันมันบ่ถือกับเพิ่นมันมาเพิ่นก็ฮ้ายมันมา
อืม อืมก็คือเฮาฮู้กันนะเรื่องราวพ่อหน้ากับอ่าลูกคนละพ่อนี่มัน
อืม มันแบบซี้คือคนนะ
อ่าบ่ถึกบ่ตองกันเนาะแต่แลมาแล้วแต่
เออแต่ไหลมาอยู่แล้ว
อืม
ปกติคนเฮาลูกใหญ่ซำนี้ก็เนาะกินเหี้ยกินแห้งลูกเด้อมันใหญ่แล้วเป็นสาวแล้วเนาะ
อืม
บอกบอกได้มันหายเลยอยู่ไปจะมาอยู่ที่แล้ว
นะเนาะเดี๋ยวจังว่ากันบัดนี้อัน แล้วลูกน้ำกันจะคนเจ้า
สองคนนี่แหละผู้ที่สองให้นั่น
สองคน ผู้ที่สองผู้นี้เนาะ อ่าถูกปานแน่น้อยแท้นี่เนาะ
วันนี้น้อยตัวนี้
อ้า
ผู้
ว
ผู้อ้ายไปบวชแล้วผู้อ้าย
โดย
ไปแล้ว
อ่าอันผู้อ้ายนั่น คือว่าบวชรอบหนึ่งแล้วเนาะ
รอบนึงได้รอบสองอีกเขา
บัดนี้อันกลับบวชอีก
ก็บวชอีกรอบที่สอง
รอบที่สอง อ่าคือว่าอยู่พุ่นว่าอยู่บวชเฮียนอยู่สารคามพุ่นบ่
อยู่พุ่นแหละเพิ่นบ่บ่อยู่นำบ้านเพิ่นอยากไปพุ่น
อืมไปได้หึงนะบ่นี่นะ
นี่หากะฮอดขวบนี่มันที่ไปวันที่สิบสามเดือนก่อนนะไปบวช
อืม
กายขวบบ่
ได้แล้วเนาะ
คือกายแล้วหากะฮอดขวบเด้
ได้แล้วเนาะ บวชเฮียนอยู่พุ่นก็ อ่าดีคือกันพี่น้อยเพราะว่าผู้เชงก็เคยบวชเฮียนอยู่ อ่าวินัยวิปัสสนาหรือว่าต่างๆอ่าเห็นหูหลาย
อยู่กระดิ่นได้บ้าน
หรือว่าได้ความรู้แบ่งปัน หลายสิ่งหลายอย่าง ได้เปิดหูเปิดตาโลกกว้าง
อืม โลกกว้างไปเมื่อน่ะ
อืม เพราะว่าไปอยู่วัดอยู่ไทยนี่เพิ่น คือว่าวัน วันหยุดวันหยังซี่ก็ทาง อ่าแม่ออกตนญาติโยมเนาะคือผู้เชียงซี่ก็เพิ่นก็จะพาไป อ่าไปวัดนู่นวัดนี่ต่างแขงหรือว่าอุดรหรือว่าขอนแก่นจังซี่นะ
เพิ่นพาไปเที่ยว
อ่าเฮาอืมเพิ่นพาไปเที่ยวไปหยัง
เก็บเก็บเลยช่องฉีดตึ้งตึ้งใส่แก้มนะบ่
บ่กินข้าวไอ้น่ะ
อืม อืม
อยู่น้ำเอื้อยนะ เอื้อยไปชะม้อยแล้วมันอยู่งอแงม
เออ
<laughs>
เกาเอื้อยไป
เอ้ยบอกเพิ่นบ่ได้เนาะ
ข้าวบ่ได้นะ
อื
ซื้อยังซื้อเพิ่นอยู่นะ
ม
ว่าว่าว่าใช่โย
เอาไซโย
อีคิวช่างรถเป็นหยัง
คิวสั่ง
บ่
ให้คิวจัง
แม่นแหละอีคิวสั่งแล้วเนาะคือซ้ำ
ลึกแท้
<laughs>
อืม <laughs>
<laughs> เอ้ยเอาว่าซื้ออีคิวสั่งอะ
มา
ไปไปเป็นลูกก็ได้
มาอุ้มมา
ไปจะได้ลูกชายบ้างไหมไม่ติดผู้ชายบ่ชับ
<laughs> ออกจากเล่มแล้วแขว
หากันทั้งทั้งรุมสี่ทั้งทั้งสอง
เออ
หากันนั่นเฮียนยางใน ชิบกูโยกเนี่ยหาตกมาในเดือนนี้นะ
อืม
หากัน
ทางแน่ๆย่างหันแล้ว
กระบึกกระปะล่มพุกล่มภาพ ยังมนยังหมกแข็ง
สีตาเลยฮะเนี่ยเนาะ
ทีตาแล้วยังตื่นนอนเชียว
อ๋อนึกว่าท่านนี้ท่านได้นอนนะ โอ้ไกลนี่กันเนาะ
ไก่บ่ได้ไปใช้มีแต่หมูมาเปื้อนน่ะบ่ได้หยังพ้นตกบุญบุญ
อืม มันยากเนาะว่าฝนตก
เปื้อน
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เปื้อนเลย
ลำบากอะพอมีเพื่อนมันกินนะนะ
อืม ลำบาก หนทางมันเปื้อน
บ่ได้ไปเดี่ยงใช่นะง่ายน้ำนี่แหละ กินเด็กหน่อยข้ามมาได้ผูกแม่น
อืม
บ่ได้เกี่ยวหญ้าให้มันบ่
บ่บ่ได้เกี่ยวหรอกเกี่ยวนะมันสิหยามันสิยืนอยู่มันบ่เล็ม
อย่ามันได้เฮ็ดได้ค่ะ
อืม คำ
อืม
ให้มันกินยามนี่แหละ
มันเล็มนี่ง่ายไปนี่ เกี่ยวจริงๆหยาคันหน้ากับมันเฮ็ดจิฉัน
อืม
อืม
เห็นได้ยินอยู่ค่ะมีอยู่คนมาเกี่ยวมันอืมเพื่อนมันยังเดินมันก็เป็นตาเหยียบจะได้ไม่คุ้นกันหน้าไหม
มันเปื้อนนะเนาะ
เอาผลนี่รอเลย
มีแต่น้ำคลองเนาะออกไปนี่ก็ทางเนาะบ่ได้นี่ก็เนาะ
อืม บ่ได้ไปบ่ได้ทางนี้กับ
อ่า
แม่แบบว่าไปบ่ได้เลยหน้าน้ำบ่ได้เลย
อืม
เพิ่นเบิ่งนะเบิ่งคักอะ
<laughs>
เบิ่งนะค่ะได้เบิ่งหานบ่
เอ้
เอ้ยเพิ่นเบิ่งซื่อๆกะ
เจ้าสินักแท้
ใช้ไม่ตู้เด้
ตู้อยู่เฮือนนั่น
โอ้ไม่ตู้ยังบ่ทันได้เข้ามาเนาะ
ตู้ว่าตู้น่ะยามแดงบ่ได้เกี่ยวข้าวเพิ่นสิมาน่ะตู้น่ะ
อืมไปย่า ย่างไปย่างมาเนาะทางเปื้อน
เราบ่ยันเราบ่อย่างนี้มันลมมันหยังเราสิง้อขึ้นง้อลงแล้วว่า
อืม ง้อนะคือว่านะ
ยามแดงมันแห้งอะเราสิมา
ฉันเบิ่งเนาะเพิ่นเบิ่ง <laughs> เพิ่นบ่เคยเห็นบ่
<laughs>
บ่ เอ
เคยแปลกห้น้า
ยอีคิวช่างน้อยอะ
เนาะ อ่ะซะเนาะเฮาเดินทางพุ่นแล้วบัดนี้ทางอันถ้าพ่อเพิ่นก็ท่าอยู่รถอยู่เนาะทางพ่อตาพี่น้องเอ้ย
มาแต่ตลาดใช่สบายดีขอบคุณมาเชียงให้เอาขนมมาให้น้องรอดจ้าดูจำมันสู้สู้
มาตลาด โดยบ่เป็นหยังดอกเนาะ อืมมีแต่ว่าผากบอกต่อเพิ่นนั่นแหละเดี๋ยว อ่าหลังจากไล่สมครัวเพิ่นแล้วเดี๋ยวจังมามอบให้อีกรอบหนึง อ่ารายละเอียดจังแจ้งอีกรอบหนึงเนาะ อืม อ่ากลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อมาไปกลับนะบ่
ไปหมด
แล้วแล้ว
เนี่ยแล้วบ่ลูก
ไส ไปได้หยังกินดีมาหะ
แดดทำเนาะ
ขอนี่กว่า ปาโตเนาะแกงแล้วผูกพี่น้องเอ้ย ดึกดอกนี่ <laughs>
อืม
เออเออเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้วโอ้ยแม่เพิ่นอยากได้ลูกชายวะ
เฮ้ยเนาะ ไปไปเนาะบ่เอาดอกจะไป อืมกลับดอนซะเนาะ
เพิ่นลูกสาวเพิ่นใหญ่เลย
<laughs> โดยอ่ะกลับก็เรื่อยเด้ออยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดยสบายดีเนาะ
ขอบคุณอะไรอยู่ดีแม่ขอบคุณสบายดี
อ่ะพี่น้อยก็เป็นอันทั้ง อ่าน้าสาวเนาะหรือว่าทั้งน้าบ่าวทั้งน้าไผ่ ของน้องรอดพี่น้อยตอนนี้ก็อยู่นี่แหละ ที่ส่วนที่เช่า
ชื่อ
เถียงให้เถียงนานอนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ก็ว่าแม่นเนาะ
โอ้เพื่อนอีกแม่น
โดย ไปกลับก่อนบัดนี้พี่น้อยเดินทางย่างออกไปพุ่นละบัดนี้เนาะ อืมอ่ะเดี๋ยวไปเชียงจับก่อนก็ได้
เพื่อนได้
เนาะ อ่ะทางแม่น้องเปียวพี่น้องเนาะ
สบายดี
ไปกลับบัดนี้เนาะ
ก็คือ
เฮ้ยผลมาเลย
มาเลยได้น่ะ
นะฝนตกบ่
เอา เรียบร้อยอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
มาเลยเนาะ ถ้าว่ามีน้ำคันบ่เป็นหยังดอกมีน้ำคันน้ำ
หาก หายใจติดหน่อยนึงตกอีกเลย โอ้เข่านี่ออกมากแล้วนี่เนาะ
ออกคืองามเนาะของเพิ่นเนาะ
อืม โอ้โอ้โอ้
บิดหนี
คอยเด้อ ไปไปนี่โอเคพี่น้องเอ้ย อ่ะปิดแล้วเนาะ ผ้าผลก็มาพอดีพี่น้องเอ้ยตกปุ่นปล่อยลงมาเลยผู้
ฝนไข้ดอกมันบ่ได้ครึ้มปานใด
ไปซะพี่น้องเนาะผู้เชี่ยงก็จิ อ่าเมื่อเข้าเมื่อบ้านก่อนแล้วจังจะกลับออกมาเอารถไป อ่าเช็คก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนจะเดินทางอ่าขึ้น อ่าเชโปนมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มามามื้อนี้ก็ทางน้องเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยไปวันเกิดหมู่ว่าซั่น อ่ากับ เพิ่มเติมก็มีแต่ว่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยแวะมาเยี่ยมมายามอัปเดตเบิ่งนำกันเนาะมาแจ้งเรา ฝนก็มาเด้ อ่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องเอ้ยหัวเสียงสิขอจบ คลิปและกะลาไปอีกคือเก่าคือเดิมแล้วเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องนี่เด้อทั้งน่ะเนาะ
โดยสบายดี
ไปเดินทางย่างกลับพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเข้ามาหามาชมพี่น้องเอ้ย คลิปของมือเสียงตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้พี่น้องเนาะ จังใดก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดและปลอดภัยเด้อพี่น้องเนาะ สุขกายสบายใจพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ